สลามล้านนาชวนชิมวันนี้ มาที่ชุมชนมุสลิมอัตตักวาเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งชุมชนมุสลิมที่มีความหลากหลายทั้งวิถีประเพณีและศาสนา ในชุมชนแห่งนี้มีร้านอาหารที่หลากหลาย ซึ่งมีป้ายแนะนำไว้หน้ามัสยิดอัตตักวา แนะนำร้านอาหารแต่ละร้าน และเมนูเด็ดๆ ต่างๆ ไว้หื้อคุณเลือกชิมมากมาย ก่อนจะไปร้านอื่นนะครับ พามาฮู้จักร้านอามีน ร้านอาหารตามสั่ง ที่ยืนหยัดอยู่กู้ชุมชนมาร่วม 30 ปี มีอาหารที่หลากหลาย ทั้งอาหารจีน อาหารไทย และอาหารอินเดีย นอกจากนั้นร้านอามีนยังรับจัดอาหารกล่องสำหรับนักท่องเที่ยว อาหารโต๊ะจีน อาหารบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ ซึ่งร้านอามีนก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเสมอมา เมนูในวันนี้ทางรายการสลามล้านนาชวนชิม ขอเสนอเป็นอาหารอินเดียมุสลิมของร้าน โรตีจิ้มแก๋ง โรตีนุ่มๆ แก๋งอร่อย มีทั้งแก๋งเนื้อ หรือคนเมืองว่าแก๋งจิ๊นมัสลา แก๋งถั่ว หรือแก๋งดาล พร้อมทั้งข้าวหมกไก่ ไว้บริการพี่น้องที่อยากชิมอาหารมุสลิมที่ขึ้นชื่อของร้าน และแน่นอนเป็นที่นิยมชมชอบของชาวต่างชาติที่เข้ามากินอาหารที่ร้านแห่งนี้ ย่านวัดเกต ชุมชนมัสยิดอัตตักวา นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของพหุวัฒนธรรมแล้ว ยังมีร้านอาหารมุสลิมหลากหลายร้าน จะเป็นร้านฮะบีบข้าวซอยยูนนาน หรือร้านข้าวซอยป้าไพ ซึ่งถือว่าเป็นร้านดังในจังหวัดเชียงใหม่ ก็อยู่ในย่านนี้ ชุมชนมัสยิดอัตตักวาเจียงใหม่ จึงเป็นชุมชนที่มีเสน่ห์ทางด้านกิจกรรมวัฒนธรรม โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีพี่น้องมาเยือนเชียงใหม่ บ่ควรพลาด ชุมพล ศรีสมบัติ รายงาน